สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน บิณฑ์-ไทด์เผยอาการป่วยสรพงศ์ชาตรีแท้จริงไม่ได้เป็นมะเร็งสมองเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่เอกสรพงศ์ชาตรีเป็นนักแสดงชายศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงปัจจุบันสรพงศ์ชาตรีหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิงและแทบไม่ได้ยินข่าวคราวเลยก็ว่าได้จนกระทั่งมีข่าวลือออกมาหนาหูว่าสรพงศ์ชาตรีนั้นกำลังป่วยหนักจนทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ได้ล่าสุดทางด้านบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และไทยเอกพันธ์ได้ออกมาแถลงข่าวอาการป่วยสรพงศ์ชาตรีเอาไว้ว่าเริ่มแรกสรพงศ์ชาตรีป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดเมื่อ 5 ปีที่แล้วจากนั้นก็ได้ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจที่ปอดข้างซ้ายและรักษาอาการป่วยมาตามลำดับจนกระทั่งร่างกายแข็งแรงจากนั้นก็สามารถกลับมาทำงานได้ปกติจนกระทั่งปีที่แล้วอาการกลับมากำเริบจากทางด้านภรรยาของพี่เอกผมก็ได้ไปเยี่ยมช่วงมีนาคมซึ่งเมื่อไปถึงพี่เอกก็เริ่มมีความเปลี่ยนแปลงพอถามว่าจำได้ไหมก็ทำหน้างงแต่พอ3 เดือนหลังจากนั้นไปเยี่ยมอีกครั้งถามว่าจำได้ไหมผมบินกับไทยไงเขาก็จำได้แต่ต้องย้ำนิดนึงตอนนี้ก็กลับมาเป็นที่เดิมแต่เชื้อกระจายไปบ้างตามร่างกายแต่เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเข้า ICU ฉุกเฉินเนื่องจากสำลักอาหารซึ่งตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วแต่ยังพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU ตอนนี้ถอดเครื่องช่วยหายใจออกแล้วซึ่งข่าวที่ออกมาว่าเป็นโรคมะเร็งสมองนั้นเป็นเพียงแค่ข่าวลือเชื้อมะเร็งกระจายจริงแต่ไม่ใช่มะเร็งสมองและอาการก็ดีขึ้นตามลำดับและถ้าหากไม่สำลักอาหารก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านซึ่งหน้าตาของพี่เอกก็สดใสจากที่เห็นอย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้เอกสรพงษ์หายไวๆกลับมาแข็งแรงเร็วๆนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ